สวัสดีครับ มาอีกแล้วนะครับ มาพบกับ Ternggrapher อีก อี พี หนึ่งนะครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูเซิร์ฟสเก็ตที่เพิ่งเข้าไทยมาใหม่ๆเลย ชื่อ SpiceSkate นะฮะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลย นี่ครับ สวัสดีครับครับผมพี่ชื่ออะไรนะครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อโอครับ
พี่โอนะครับผมขอถามไหมครับว่าตอนนี้ใช้เซิร์ฟสเก็ตอะไรอยู่ฮะ
ตอนนี้ผมเพิ่งได้ตัว Spicy Skate มา
ได้มานานยังครับเห็นเขาบอกว่าเพิ่ง
เอ้ยไม่ใช่ Spicy ดิเป็น Spice เฉยๆ Spice Skate
SpiceSkate นะฮะ ได้มานานยังฮะ
ผมได้ เมื่อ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 สองวันนี้เองครับ
สองวันนี้แล้วโอ
แล้วก็แต่ว่าเพิ่งมาประกอบวันนี้
้ อ๋อเพิ่งประกอบเอง
นี่เพิ่งเอามาลองเลย
อืมครับผม
ใช่ครับ
เป็นไงครับความรู้สึกที่ใช้ใช้ครั้งแรก
ปกติตอนตอนแรกผมใช้ตัว Smooth Star เจ็ดเจ็ด อยู่ครับ
อ่า
ก็เอามาเปรียบตัวนี้ก็เลยรู้สึกว่า ก็โอเค หน้าไว ปื๊ดปาร์ตเหมือนกันแต่ว่าตัวนี้จะแผ่นเล็กไปกว่าที่ผมเล่นอยู่ตัว
อืมครับ
เจ็ดเจ็ดแต่ก็โอเคใช้ได้ครับ
อ๋อฮะ
feel ไม่ต่างกันมาก
อืมครับ
ก็ก็ชอบอยู่ฮะ โอเคเลย
ฮะ แล้วความรู้สึกในการเอ่อขายออกมามันรู้สึกเหมือนบอร์ดไหนครับ
อืม
ประมาณประมาณไหน หรือว่ามันแปลกแปลกแตกต่างไปเลย
เอ่อผมว่าจะประมาณน่าจะเป็นประมาณยาวฮะ
อืมครับ
ตัวตัวตัวยาว
อ๋อตัวยาวครับ
ใช่ใช่ครับ จะหน้าไวนิดนึงแล้วก็ เอ่อผมว่ามันมันมันแต่มันไม่ได้แบบไวเหมือนตัว Smooth Star ฮะ มันจะมีความนิ่งนิ่งนิดนึง
อืมครับผมอ่า
ประมาณนั้นครับ แต่ก็เล่นเล่นสนุกครับ ราคาโอเคด้วย
ราคาโอเคด้วย
ไม่ไม่แพงเหมือนตอนตัว Smooth Star หรือว่ายาวตัวนี้
อืมฮะ
โอเคมากครับ
ครับผม ตอนนี้ได้ไม่เกินเท่าไหร่ครับ ไม่เกินเท่าไหร่
ตัวนี้ผมได้ราคาป้ายจากจากที่ตัว dealer เลย ก็
อ๋อครับผม
ใช่ครับ ราคาป้ายเลยครับ ถือว่าโชคดีมาก
อืมฮะ โอเคครับ ก็ขอบคุณพี่โอมากนะครับผมที่มาให้ข้อมูลนะของตัว
ขอบคุณครับผม ได้ครับ
SpiceSkate ในวันนี้นะครับผม
โอเคครับอยากให้ลองนะครับ ตัวนี้โอเค ไม่แพงด้วยครับ
อ่า ครับผม เอาละครับ เราก็ได้ดูแบบเอ่อการใช้งานเบื้องต้นของ SpiceSkate มาแล้วนะฮะ ผมว่ารูปลักษณ์ก็สวยแล้วก็บางอย่างมันคือมีความใหม่แล้วก็มีความแบบมีความสปอร์ตของมันด้วยนะฮะ ผมว่าตัวนี้ตัว SpiceSkate เนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่ให้เพื่อนๆได้ไปลองกันนะครับผม เอาละครับก็ Ternggrapher ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ก็กดกระดิ่งนะครับผม เอาละครับ คราวนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ